ครับพี่น้องก่อนกินข้าวมาเบิ่งบรรยากาศกันก่อนครับ นะครับบรรยากาศ ท้องไร่ท้องนา พูดแล้วครับ บรรยากาศดีดีพี่น้องโอ้ หน้าตีนเขาครับพี่น้อง ไปมากินข้าวกับลุงอ้วนครับ ราดไปเลย น้ำจิ้มรสเด็ดครับ เป็นหอยนาครับพี่น้อง ช่วงนี้หอยนาหลายเป็นอะไร นี่ครับ แล้วแต่ผู้มักเผ็ดเนาะครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนทุกหม่องทุกบอนครับ มื้อนี้ลุงอ้วนจากเพจลูกอีสานพากินพาเที่ยว พาพี่พาน้องมากินข้าวแลงนำกันครับ บรรยากาศค่ำๆแบบนี้แหละครับ มีต้มหอยครับพี่น้องต้มหอยนาครับ แล้วก็ราดด้วยน้ำจิ้มแซ่บๆครับ แบบบ้านๆเฮาครับ เพื่อ นะครับ ก็มี ซุปเห็ดละโงกครับพี่น้องที่เด็ดเลย ผักเคียงครับ ถั่วพู อันนี้หน่อไม้บงหวานครับ แล้วก็ ผักติ้วบักทั่ว ขาดไม่ได้กับข้าวเหนียวครับ มาแซ่บกันพี่น้อง ให้เจ้าที่เจ้าทางก่อนนะครับเนาะ ให้เพิ่นกินซุปเห็ดละโงก ราดน้ำจิ้มเลยพี่น้อง ราดไปเลย น้ำจิ้มรสเด็ดครับ เป็นหอยนาครับพี่น้อง ช่วงนี้หอยนาหลายเป็นอะไร นี่ครับ แล้วแต่ผู้มักเผ็ดเนาะครับ ลุงอ้วนก็บ่มักเผ็ดปานใดครับแต่ว่ากินได้อยู่ เบ้ยบัดนี้ คักขนาด ขออนุญาตว่างนะพี่น้อง เราก็มีบักนาวครับพี่น้อง มักเปรี้ยวแน่กะเอาเลยครับเนี่ย วนไปวนไปครับ มาพี่น้อง เอาหัวนี่ว่าละพี่น้อง หอยนาครับ จิ้มต่อก็ได้ หน่อไม้บงหวาน ลุงอ้วนว่ามันบ่จวดปานใด โอเคเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> เอาเบิ่ง มึงดู อุ้ย ทีเด็ดเลยครับน้ำจิ้ม ผักติ้วครับ
ว้าว
ซุปเห็ดระโงกพี่น้อง ช่วงนี้ก็เป็นช่วงเห็ดระโงกกับหอยครับพี่น้อง หอยนา หัวแบบนี้ โอ้ แซ่บดีครับ จากพี่จานน้องเล่นคือเก่าครับ มามาแซ่บมาต่อ อ่อนซ่อนหัวหอยพี่น้องเอ้ย หอยนาเป็นหัวงามๆ ลุงอ้วนมักเปรี้ยวนะครับ มา ลุยต่อ เสียงนกตุ่มครับ แซ่บทุกคำครับ มาเด้อ มาแซ่บหน่อยพี่น้อง เอาตำครับ ตำบักหุ่งนี่คักครับ บักหอยเกือบ 30 หน่วยพี่น้อง
ว้าว
นี่หัวเป้งๆ เสียงนกพี่น้อง เสียงนก แซ่บแซ่บ เอาละเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็ถือว่าเป็นเมนูบ้านๆ ครับ ต้มหอยนาครับ กินกับน้ำจิ้มแจ่วธรรมดาเนี่ยครับ แล้วก็มีบงหวาน มีถั่วพู มีผักติ้ว มีถั่ว แล้วก็ซุปเห็ดระโงกครับ ถือว่าทีเด็ดคือกัน แล้วลุงอ้วนกินบ่หมดครับ จั่งใดก็กราบขอบบุญขอบคุณพี่น้องที่เมตตาให้เกียรติติดตามรับชมคลิปตั้งแต่ต้นจนจบครับ จั่งใดฮักกันแพงกันก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดซับสไครบ์ลุงอ้วนเด้อครับ เพจลูกอีสานพากินพาเที่ยวครับ เดี๋ยวคลิปหน้าพ้อกันใหม่นะครับพี่น้องเนาะ จั่งใดก็อย่าลืมดูแลเจ้าของ ดูแลคนรอบข้าง ดูแลสังคมเด้อครับ ช่วงนี้โควิดมันหลายครับ สำหรับมื้อนี้ สวัสดีครับ ปูนปูน